ว้ายพี่น้องมาเมืองหนอน หนอนกินใบไม้ เมืองเนี่ย มึงเพนย้อนอันลงดินไหมพี่น้องจ้า ไป สมาคักมาเนี่ยเถอะ เอ้ยยายจอยว่าไปไกลเลยพี่น้องเลยยายจอยยานคัน เพีย เอ้ยหลายคักหลายเนี่ย มีดอกดอกไม้ หอมหอมพี่น้อง ดอกไม้สีขาวหอมคัก มึง ชมบรรยากาศเอาเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้มาหนาหนาวพี่น้องบัดนี้มาหนาร้อนนี่บัดนี้เป็นยังไงบรรยากาศ เขียวชะอุ่ม อืม ข้างบนเขาก็มีแต่ดอกไม้ละพี่น้องจ้า มีแต่ดอกไม้ล้วนๆหอมหอมพี่น้องไอ้ดอกขาวๆนี่แหมหอมคักหอมเนี่ย หอมคือดอกมะลิบ้านเฮาล่ะหอมอีหลีเด้ ดอกสีขาวๆนี่แหม หอมคัก งามคักดอกไม้ไหม เพิ่นชื่อว่าเดดอกจเมลาลิงเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นว่าว่าหัน สีม่วงม่วงนี่เต็มภูเขาเลยเด้อพี่น้องจ๋า เต็มภูเขาเลย อันนี้ก็ต้นบักสะตออันบักอัน เชอรี่เชอรี่เนาะพี่น้องเชอรี่ป่า นี่ เกิดเต็มเขาเลยพี่น้องดอกไม้ไหม อีมึงในงามกากงามเนี่ย มึงเนี่ย เออเออ แซมกันกับสีชมพู นี่ สีม่วงแล้วก็สีชมพูพี่น้องจ๋า งามเนาะ ธรรมชาตินี่เฮ็ดให้อิหยังก็สวยงามเหมือนเนาะพี่น้องเนาะ มึงแน่พี่น้อง มึงเจ้าว่างามบ่ โอ้ยกล้องข่อยกระหมุน มึงแน่ งามคักพี่น้องเอ้ย ดอกไม้แม่ดอกไม้แม่มึงแน่ เกิดเองธรรมชาติ ธรรมชาตินี่เฮ็ดจังไดก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ ดัดแปลง บ่ได้ตกแต่ง ปาด ยายจอยสมังงึดคักแท้ งามคักพี่น้อง น้องเอ้ยมึงแน่ งามบ่ดอกไม้ งามบ่งามบ่งามคักงามแหน่มึงแน่ เออเออ มาเลอบ่เขอพี่น้องเอ้ย สวย ม่วงสลับขาว แล้วก็หอมด้วย หอมเด้อค่ะเด้อ หอมมากเลยเนี่ย ง่ายจ้อยละงึด งามคักงามเนี่ย เอ้ยฟังเนี่ย สวยคักสวยแน่พี่น้องจ๋า ดอกไม้บนภูเขา เดี๋ยวเนาะเพิ่นว่าเนาะ ถึงสิสูงปานใดก็ยังมีความงามอยู่อืม บ่แม่นว่าแตะปะอันในเมืองในนาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เทิงเขาเทิงหนังก็งามคือกัน งามแล้วก็ไม่ได้ตกแต่งเด้อพี่น้อง งามเองจากธรรมชาติ งามเองขึ้นเอง ไง ขึ้นเองสวยงามเอง ผึ่งเพิ่นก็ตอมเต็มอยู่ ข้างในพี่น้อง